ผู้ชมยังอยู่ในรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนักเรียนอาชีวะค่ะที่หลายๆคนมองว่าเป็นกลุ่มนักเรียนที่สร้างปัญหากลุ่มนักเรียนที่คอยแต่จะตีกันนะคะทำให้ผู้ปกครองพ่อแม่แล้วก็หลายๆคนเป็นห่วงนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะก็มีหนึ่งโครงการที่จะมาให้ กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยนะคะมาลดละเลิกการที่จะมาตีขันกันนะคะสำหรับโครงการห้าให้ห้าได้อาชีวะสร้างชาตินั่นเองค่ะและผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะก็คือท่านประธานกรรมการอาชีวศึกษานะคะดรอนุสรณ์แสงนิ่มนวลนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณประดิษฐ์รสิตานนท์รองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
อืมวันนี้ใช่ห้าได้ห้าให้เลยแหละ <chuckles> ครับจะได้อะไรจะให้อะไร <chuckles>
ห้าให้ห้าได้อาชีวะทำได้ ค่ะปกติ ใช่ปกติเราก็เห็นภาพลักษณ์พูดมาถึงนักเรียนอาชีวะโอ้โหตีกันอีกแล้วอย่างงู้นอย่างนี้แต่โครงการนี้จะเข้ามาช่วยยังไงได้บ้างคะ
อืม อืมฮะ
คือโครงการเนี้หลักๆเนี่ยเราอยากจะช่วยกันส่งเสริมให้เด็กไทยเนี่ยหันมาเรียนหนังสือมากขึ้น
ครับ อืม
คือมาเรียนสายอาชีพสายปฏิบัติการเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อเด็กไทยเราจำนวนมากเนี่ยก็ยังยึดติดกับว่าจะต้องไปเรียน
ครับ
อ่าสายสามัญเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการเรียนต่อเนี่ยก็มีจำนวนมากไปเรียนสายสังคม ซึ่งสายสังคมศาสตร์ซึ่งจบมาแล้วบางทีมันก็ไม่ค่อยมีงานทำหรือตรงไม่ตรงกับความต้องการของ
ครับ อืม
ของผู้ประกอบการ
ครับ
แต่สายปฏิบัติการเนี่ยวันนี้เนี่ยจะแตกต่างกับสมัยก่อน เพราะว่าสายปฏิบัติการนอกจากเข้ามาเรียนระดับปวช ปวส แล้วเนี่ยสามารถเรียนถึงปริญญาตรีได้ไม่แตกต่างกัน
อืมได้ปริญญาเหมือนกัน
แต่ความแตกต่างก็คงเป็นเรื่องของว่าสายเนี่ยจะเน้นเรื่องการปฏิบัติเป็นหลัก
แต่ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยความแตกต่างอีกอันนึงก็คือสายนี้เนี่ยจะปฏิบัติไปเรียนไปแล้วก็ได้เงินไปด้วยนะครับโดยเฉพาะ
อืม
อืม
ระดับปริญญาตรีเนี่ยเนื่องจากว่าระบบที่เราเรียกว่าทวิภาคีเนี่ยจะเป็นการทำเรียนหนังสือร่วมกับทางภาคเอกชน
ครับ อืม
คือภาคเอกชนเนี่ยเขาจะรับเข้าไปแล้วก็ไปฝึกงานกับเขาไปทำงานกับเขาขณะเดียวกันก็มาเรียนด้วย
ได้เงินด้วยได้เรียนด้วย
นะครับ ได้เงินด้วยได้เรียนด้วย
ค่ะ
อืมครับ
นะซึ่งแตกต่างจากมหาวิทยาลัย ซึ่ง
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็เรียนหนังสือ สี่ ปี แต่ว่าทางนี้ก็เรียนระดับปวช ปวส แล้วก็มาต่อปริญญาอีก สอง ปี
อืม
สองปีเนี่ยจะอยู่กับผู้ประกอบการ
ค่ะ
หนึ่ง ปี อีกหนึ่ง
อืม
ปีก็มาเรียนหนังสือ แต่เรียนหนังสือนี้เราจะเรียนต่างกับมหาวิทยาลัยนะฮะ เพราะเราจะเรียนหลักๆจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ
ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าทักษะชีวิตกับทักษะวิชาชีพ
อ๋อ
ทักษะวิชาชีพก็จะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องอะไรต่างๆที่จะเสริมเข้าไป
อืม
ส่วนทักษะชีวิตเนี่ย
ครับ
ลงมาดูว่าชีวิตเนี่ยเราต้องการอะไร เราต้องการปลูกฝังให้เป็นเรื่องคนดี งั้นเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
เรื่องจิตอาสา เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็ส่งเสริมในเรื่องเรียนภาษาอังกฤษด้วย เพราะเนื่องจากว่า เอ อี ซี ที่จะเปิดเนี่ยเด็กของเราเนี่ยอาจจะไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านฉะนั้นอาจจะต้องฟังภาษาอังกฤษให้ออกบ้าง
อืมครับ
พูดภาษาอังกฤษให้ได้บ้างนะครับ รวมทั้งภาษาท้องถิ่นในประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทักษะชีวิตกับทักษะอาชีพเนี่ยก็จะเป็นตัวเสริม ขณะเดียวกันเนี่ยการไปเรียนไปการทำไปทำงานกับผู้ประกอบการเนี่ย ก็สามารถที่จะแปลงมาเป็นหน่วยกิตได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบซึ่งมีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วไป แต่จบมาก็เป็นปริญญาตรีเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้ถ้ามีความต้องการนะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนภาพของอาชีวะใหม่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าไม่ใช่เรียนแค่ที่จะไปเป็นช่างเฉยๆได้ถึงปริญญาตรีเลย
ครับ
ได้เงินด้วย
ได้ได้เงินด้วย แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย
นะฮะ ตลาดตลาดต้องการด้วย
ครับก็ต้องเรียนเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับ ว่าจริงๆแล้ววันนี้ผู้ประกอบการเราเนี่ย
ครับ
เราต้องการคนจำนวนมากมาทำงานสายปฏิบัติการนะครับ ไม่ใช่สายสังคมศาสตร์สายปฏิบัติการก็จะเป็นสายเทคนิคบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเรารัฐบาลเนี่ยก็มีโครงการใหญ่ๆหลายโครงการนะครับ ไม่เช่นโครงการความเร็วรถไฟความเร็วสูงนะครับ
อืม
นะครับรถไฟฟ้าและโครงการที่เกี่ยวกับป้องกันน้ำท่วมเนี่ยซึ่งจะต้องใช้เงินหลายๆล้านล้านนะฮะแต่ขณะเดียวกันจำนวนเงินจำนวนมากเนี่ยเราก็ต้องมีคนเข้าไปทำงานด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างคนเนี่ยให้หันมา
อืม
สนใจในเรื่องของสิ่งที่ประเทศไทยเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ต้องการเด็กอาชีวะเนี่ย
อืม
นะที่เน้นในเรื่องสายปฏิบัติการ
คนขับรถไฟฟ้านี่นะที่จะสร้างสายสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองนี่นะ
ค่ะ
ขับเป็นหรือเปล่าตอนเนี้ย ใช่ไหม
<chuckles>
หาคนขับยากนะ
ครับ
ใช่คนที่เป็นจริงๆ
คือนอกจากขับแล้วจะต้องซ่อมได้ด้วยนะฮะ
ควบคุม
อืม
ควบคุมด้วยซ่อมด้วยใช่ไหมครับ
ซ่อมได้ ครับ ครับ
ซ่อมเครื่องบินก็ได้ซ่อม
ครับ
อืม
เฮลิคอปเตอร์ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
แม้กระทั่งสายที่มีความต้องการสูงอีกอันหนึ่งก็คือสายพลังงาน
ครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีพลังงานทั่วไปเช่นน้ำมันเปโตรเคมีแก๊สธรรมชาติขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีพลังงานทดแทน
นะ
นะครับเข้ามาเสริมเราเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องการช่างเหมือนกัน
อ๋อครับ อืม
เด็กสายปฏิบัติการเหมือนกันที่เข้ามาทำงานในในใน sector ที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับ
ครับ อืม
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ย พัฒนวัตกรรมเนี่ยมีความก้าวหน้ามากยิ่งยิ่งขึ้นเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการควบคุมอัตโนมัติ
ครับ
ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมทั้งนั้นเราก็ต้องการคนเนี่ยนะครับที่มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปควบคุมอัตโนมัติ
อืม
แม้กระทั่งต่อมาข้างหน้าเนี่ยจะมีลักษณะที่เราเรียกว่า robotic คือหุ่นยนต์นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่เราเห็นเห็นเนี่ยคือการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
เราใช้เครื่องจักรอัตโนมัติที่เราเรียกว่าหุ่นยนต์มาเพื่อช่วยทำงานวันนี้เราก็ยังหาช่างหาอะไรยากขึ้นนะครับ
อืม งานแบบนี้ผู้หญิงเรียนได้อย่างเงี้ย
อืม
ผู้หญิงทำได้
ผู้หญิงทำได้เหมือน
ใช่ไหม
ครับเพราะว่า
กัน
เออ
มันไม่ต้องใช้แรงงานนะฮะมันใช้ความ
ค่ะ
สมอง
เข้าใจทางคอมพิวเตอร์นะครับทักษะคอมพิวเตอร์ก็สามารถควบคุมได้แล้วครับ
อืมเพราะฉะนั้นคุณปาล์มก็ไปเรียนนี่นะก็จะนั่งกดกดครั้งเดียวก็ทำงานได้ทั้งวันละ
อืม ค่ะ ไปนั่งกดปุ่ม แต่ก่อนที่จะไปกดปุ่มได้ก็ต้องมีความรู้มีความเข้าใจด้วยเช่น
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดียวกันใช่ไหมคะ และสำหรับโครงการ ห้า ให้ ห้า ได้อาชีวะสร้างชาติเนี่ยค่ะ
มีอะไรบ้างฮะ
ครับ
มีอะไรน่าสนใจในนี้บ้าง
ก็อย่างห้า ห้าได้เนี่ยเรามองถึงผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะได้อะไรนะครับ
ค่ะ
ครับได้อะไรฮะ
อันแรกเลยเนี่ยถ้าผู้ประกอบการมาร่วมทำงานกับระบบทวทวิภาคีกับกับทางภาครัฐเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือได้คน
ครับ ในคนที่มีคุณภาพ
ได้คนไป คือคนที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถตรงใจกับเขานะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาให้ทุนการศึกษาด้วย
อืม
นะครับเขาก็จะได้ในเรื่องของการลดหย่อนภาษี
อ๋อ อันนี้อันนี้
แล้วถ้าได้เงินจำนวนมากเนี่ย
โอ้เชื่อว่าผู้
อันนี้ชอบ
ครับ
ประกอบ ผู้ประกอบการเนี่ยรอคอยอันนี้
ครับผู้ประกอบการ
อร่อยอยู่แล้ว
แล้วก็ถ้าให้เงินจำนวนมากเนี่ยจะ
ค่ะ
ครับ
ได้เครื่องราชด้วยนะครับเครื่องราชราช
อ๋อครับ เครื่องอะไร
อิสริยาภรณ์เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็จะได้เรื่องภาพลักษณ์นะครับในเรื่องของการเชิดชูเกียรตินะครับแต่สิ่งที่เขาเราอยากได้จากเขาคืออะไรครับ
ครับ ครับ ได้อะไรฮะ
ก็คือเขาเนี่ยจะต้องใช้สถานที่ประกอบการเนี่ยรับเด็กของเราเข้าไปเนี่ยไปฝึกงานไปร่วมทำงานด้วย
ไปฝึกอืม ครับ
ให้อาจารย์ให้ครูให้ความเชี่ยวชาญเพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ
มาร่วมร่วมกันสร้างหลักสูตรแล้วก็ส่งคนเข้ามาช่วยสอนด้วย
อืม ครับ
นะครับให้ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่สามารถที่จะมาใช้ให้นักเรียนได้รับการศึกษาเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่ทันสมัยเนี่ยซึ่งภาครัฐไม่มีแน่วิทยาลัยเทคนิคไม่มี
ฮะ
ค่ะ
แน่แต่อยู่ที่ภาคเอกชนเนี่ยมีเขาก็จะได้เรียนรู้ไปให้เด็กเราได้เรียนรู้ด้วย
ครับ อืม ครับ อยากได้คนก็ต้องมาช่วยกันสร้างว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเขาให้ทุนการศึกษาด้วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าวันนี้จริงๆเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาแรงจูงใจให้เด็กๆเนี่ยที่เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเด็กเก่งๆเนี่ยทางโรงเรียนมัธยมเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูไปเรียนต่อสายสามัญเรียนมหาวิทยาลัยนะครับความจริงแล้วถ้ามาสายปฏิบัติการเนี่ยเรามีทุนนะครับถ้าเรามีทุนให้ได้ด้วยเนี่ยผู้ประกอบการสามารถให้ทุนได้ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะทำให้เด็กเนี่ยมาเรียนมากขึ้น
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยจบออกไปก็ได้คนมาทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะจูงใจว่าถ้าท่านให้ทุนด้วยเนี่ยท่านก็จะได้ประโยชน์หลายๆต่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อืมครับ อืมครับ ท่านรองบอกว่าตอนนี้เรียนอาชีวะได้ปริญญาตรีนะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
เรียนได้ถึงปริญญาตรี
ครับถูกต้อง แต่ว่าหลักสูตรของอาชีวะเนี่ยมันมันไม่เหมือนหลักสูตรมหาวิทยาลัยนะครับ
ทำไงฮะ
เราก็ไม่ได้รับม หก แล้วต่อสี่ปี
ค่ะ
เราต้องผ่านหลักสูตรปวชก่อน
ครับ
กี่ปีคะ
แล้ว
ปวช
ปวชสามปีปวสสองปีแล้ว
ปวส
ค่ะ
ก็ต่อยอด
อีกสองปี
อีกสองปีในในปริญญา
อืม
ครับ
ของอาชีวะ มันมีจุดเด่นอยู่ของอาชีวะหนึ่งเขาปฏิบัติได้เขาเก่งได้ประการที่สองเราสามารถที่จะสร้างคนให้ตอบสนองตลาดแรงงาน เราคงไม่รอเวลาจนถึงจบปริญญาตรีแล้วออกไปทำงาน
ครับ
จบปวชออกไปทำงานได้จบปวสออกไปทำงานได้ แล้วเรียนปริญญาตรีควบคู่กันไปด้วย
อืม
แล้วก็เราก็มีความมั่นใจว่าถ้าทำอย่างนี้ ตลาดแรงงานก็ต้องตอบรับ
ครับ
ค่ะ
ประการที่สองสิ่งที่เราพูดว่าขาดขาดขาดอยู่วันนี้ถ้าหากว่าเรามาร่วมกันเนี่ย โดยสถานประกอบการก็ได้เข้ามาช่วยเหลือส่วนหนึ่งทางรัฐก็พยายามปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกันซึ่งอย่างที่ท่านประธานบอร์ดพูดถึงอะ โดยลำพังทางราชการไม่สามารถตามตามเอกชนได้ในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ เรียนทฤษฎีในวิทยาลัยเรียนปฏิบัติในสถานประกอบการ จับคู่กันไปผลผลิตออกมาเนี่ยเชื่อว่าเป็นความต้องการของของสถานประกอบการ
อืม ครับ ครับทราบว่าได้เงินเดือนดีอาชีวะ
ใช่ คืออยากจะ พูดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในบางสาขานะครับอย่างบาง sector อย่างธุรกิจพลังงานเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เด็กอาชีวะเข้ามาเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ถ้าทำงานไปนานๆจนมีความเชี่ยวชาญ
อืม